สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ พาพี่พ่อน้องมาต่อนกเขานะครับ ไม้ก็ ทางบ้านบ่อเฒ่านะครับ บ้าน เก้าไม้ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้มาสองต่อนะครับ เจ้าเลมอน กับเจ้าปีโป้นะครับ นี่ครับสภาพไม้ เจ้าปีโป้นะครับ อยู่ตัวนี้นะครับ นกเขาแล้วนะครับ ทั้งคู่ใจกัน ครับผม เจ้าปีโป้เจอรุ่มสองเลยครับ ขอมาอีกตัวหนึงแล้วครับ ตอนนี้มีแต่นกป่าครับ ปีโป้คู่ห่างครับ เงียบเนาะครับ ส่วนเจ้าเลมอน ยังบ่ที่มีเขารวมนะครับเลมอน ขันโยนอยู่ โอ้เสียงหน่อยมีคารมครับผมมีขัดอยู่ บางๆโอ้เต้นไปเต้นมาอยู่ครับตอนนี้ครับ ผมบ่แน่ใจว่าตัวที่สองนี่เป็นตัวเมียบ่ ตัวเมียเหยียบก่อนซะเนาะ ฮะ พ่อแม่นเหยียบแล้วบ่ครับ คือโดดใส่หน้าซ่านเลยบ่หั่นน่ะ บ่ได้มีกล้องมานำนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นจักหน่อย โดดใส่หน้าค้อนเลยบ่แม่นตัว มาทีหลังว่าหั่นบ่ครับบ่ทันได้ปากบ่ทันได้หยัง โดดเลยมาครับ อืม แต่นกตัวเขาก่อนตัวเสียงน้อยก็ยังคู่กันอยู่ครับกับนก บักปีโป้ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ครับพี่น้องผ่านไปยี่สิบนาทีเกือบสามสิบนาที นกป่ายังเหียกยังคู่อยู่คือเก่านะแต่ว่าปีโป้ มิดครับ ผมบ่มั่นใจว่าตัวที่สองนี่เข้ามาแล้วเหยียบเลยบ่ เดี๋ยว ผมว่าสิย่างเข้าไปจอบเบิ่งจ่อๆครับ ตอนนี้มีแต่เสียงนกป่า เหียกคูอยู่อย่างเดียว อืม ยังบ่ทันได้เฉลยนะครับ ผมเลยบ่มั่นใจว่า วิธีการเล่นของ แกนี่เป็นแบบใด เพิ่งได้มานั่งฟังอยู่นี่ก็เห็นเหียก คู มีบางๆคือกันครับนกต่อก็ได้ปีโป้ก็ได้ เดี๋ยวคอยดูนำกันครับ พี่น้อง นกป่ายังเหียกอยู่ครับ ผมเข้ามาใกล้แล้วนะครับแต่ว่า เบิ่งนี่ เพเนียดบ่ทันได้ ลั่นอยู่ครับ นกป่าตัวนี้เต้นไปเต้นมาสงสัยหวงตัวนี้ครับ ปีโป้ยังเฮ็ดบ่ทันได้ เป็นปานใด นะครับ เสียงนกป่า เสียงน้อยของหอง เอาถ้าลุ้นนำกันครับ ครับตอนนี้นกป่า อยู่หน้าอยู่หน้า อยู่หน้าซานเลยเด้ครับผมโดดครับ เหียกอย่างเดียว เนี่ยครับ ส่วนนกต่อผมบ่ปาก เจ้าปีโป้ผมบ่ปากครับ โอ้ย เหยียบให้บ่น้อเนาะ ฟังเสียงนกป่านำกันครับ มีแต่นกป่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวตอนเนี้ยอยู่ข้างกันนั่นแหละครับ นกป่าก็ได้ โอ้ย บ่ปากน้อปีโป้เนาะ ตอนนี้ผมอยู่ ประมาณสิบกว่าเมตรนี่แหละครับ ลี้อยู่ เอาคอยเบิ่งนำกันครับ คันบ่คือผมสิเปลี่ยนเจ้าเลมอนมาแทน ปีโป้ บ่เอานกป่าเลยครับ ห้อยต่องมงเสย ไถขนเสยครับ มาลุ้นนำกันครับ โอ้ยออกซ้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเอาเจ้าเลมอนมาแทนครับ มันเอานกบ่เป็นครับ โอ้ยเสียดาย อยู่หน้าคอนไหมครับผม ผมเปลี่ยนตัวเจ้าเลมอนมาเลยครับ เขาห่วมแล้ว แต่ว่ามีรถ มาหยังน้อรถ คือว่านกของห่วมแล้วครับ คู่กันแล้ว ของเบิ่งนะครับ กำลังขึ้นไปครับผม กำลังขึ้นไปครับ ลุ้นกันนะครับ โอ้หายครับตัวนี้ครับขนาดเปลี่ยนตัวแป๊บเดียวมีรถไปจอดก็ เห็นรถก็ยังมาคือเก่า ลุ้นกัน นี่เสียงคู่แล้วครับนี่เสียงนกป่า หายครับเติบ เดี๋ยวเจ้าเลมอนที่เอาอยู่ป่ะครับ แก้มือให้น้อง ฮะ นี่เลมอนครับ ใส่อยู่สืบปลายๆนั่นนะ นี่นี่ ไปนกก็อยู่แถวนี้แหละครับ ขึ้นไปแล้ว โอ้ยแต่ห่างลม อ่ะเสียงนกป่า เหียครับ โอ้หายครับเติบครับเสียงหน่อยหอง ขึ้นไปบ่ เจอเจ้าเลมอนเข้าไป อดใจอยู่บ่ ลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง ล่าสุดขณะนี้ สี่โมงสามสิบแปดนะครับผมสลับตัว เอาปีโป้มาแทนเลมอนตอนนี้ นกตัวนั้นพาออกจากเจ้าเลมอนมาหาบักปีโป้คือครับตอนนี้กำลังเข้ากันครับตอนนี้ เลมอนอยู่ หลังต้น ขี้นินเนียบ ต้นกระเดาไป ฮะ ได้ยินเสียงไหมครับพี่น้อง ตัวเนี้ย นกป่าตัวนี้หายครับเติบครับ แต่เหมือนมันจะรู้ครับ รู้ในที่หนูรู้ รู้ค้อนพะเนียดหรือยังไงบ่รู้ครับอันลงมาครับโอ้ย เป็นตัวนั้นครับตัวนี้ เดี๋ยวครับดูน้ำกันครับ ไปครับไปเบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันครับจะได้ตัวแรกของ เจ้าปีโป้ที่ ทำได้ปะ ผมคิดว่า เบิ่งจากลักษณะ นกป่าบินมานี่ มันลงสู่ค้อนพะเนียดพอดีเลยครับ แต่มันก็ไม่เห็นตีปีกพับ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  เพราะว่ามองจากมุมนี้ไป มันสิเห็นพะเนียดพอดี อ๋อเห็นตรงมองอยู่ครับบ่รู้ว่าถือบ่เด้อครับ ไปลุ้นนำกันครับผม โอ้ผมตื่นเต้น ครับแต้มเนี่ยของมัน ตัวนี้เข้ามาประมาณยี่สิบเมตร นกป่าว่าถ้าได้บินออกนะครับ เบิ่งนำกันครับ โอ้ ต้องมองอยู่แม่นบ่น้อ คาดว่าน่าที่โอเคแล้วครับพี่น้อง แต่นกป่าคือบ่ดิ้น แต่ว่าเพิ่นเนียดลันนะครับ เบิ่งจากมุมนี้ นกป่าก็บ่ทันได้บินออก บ่ดิ้นครับโอ้เจอแล้วครับพี่น้อง แห้งมันแล้วครับเห็นบ่ครับพี่น้องอูกแล้ว ได้ยินเสียงอูกแล้วครับ พับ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 แล้วเห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ ไปไปเนี่ยโอ้ตื่นเต้นครับดีใจ ดีใจดีใจ แต้มแรกนะครับเจ้าปีโป้ นกป่าตัวนี้ ให้ครับครับ ให้ครับครับโอ้ เดี๋ยวผมเอาลงมาเบิ่ง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ โอ้ยผมตื่นเต้นพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเอามาลงไม้เบิ่งนะครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับต้นโตเพิ่นนะ เป็นไหน จือบ่ครับ เสียงน้อยของหองครับผม เสียงน้อยของหองครับ ดูดูดูครับตัวนี้ เจ้าปีโป้ครับนี่นกต่อผม แต้มแรกแหกหมานครับผม แต้มแรกแหกหมานของปีโป้ จะดินจะดินจะดินลูกจะดินตื่นเต้นผมก็ได้ โอ้ แดงจึงครึ่งครับ นก อู้อยู่ สุดยอดครับผม โอ้ เดี๋ยว ผมปลดก่อนนะครับ โอเคครับปลดแล้วครับ โอ้งามงามงามนกตัวนี้ครับ ลายคอเห็นไหมครับ ลายคอก็งามสลับปีกก็งาม ปากสั่นครับ ใต้ขาแตก นะครับ ทั้งสองข้างได้เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ดูดูดูตัวนี้ครับ ช้ำยาวๆเลยครับตัวนี้ โอ้ มีขนหนวดแมวครับพี่น้องเห็นปะ เนี่ย โอ้ เห็นไหมครับอยู่หัวครับ นี่ โอ้มี มงคลครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับฝากติดตามด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นไปค้อนเก่านี่ครับมาลุ้น กันว่ามันสิได้เฉลยต่ออีกบ่ครับตอนนี้ก็ประมาณ เดี๋ยวผมเบิ่งเวลาก่อน สี่โมงห้าสิบครับ สี่โมงห้าสิบจากแปดโมงนะครับมันเข้าเจ้าปีโป้มานี่ประมาณนี่เข้าเที่ยที่สามนะครับ เที่ยแรกเขาอยู่กกพูนนะครับ ต้นพูนผมเอาเจ้าเลมอนไปเปลี่ยน นะครับออกไป พูนเจ้าเลมอนก็ยังขันอยู่พูน ฝากกกม่วงตัว ปลาม่วงนี่ไปนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับผม